ออกผู้บ่งวดนี้แล้ววะ
มันบ่มีน้ำย่อยน้ำหยัง
นี่มันออกติดอันปีมันอยู่ ถ้าว่าอยู่มื้อเช้า มันสิออกลูกตัวนี้ว่าซั่น ปีมันนั่นมันก็อัน
โอ้ย บักเลยอยู่นี่ บักเลยอยู่ข้างตีนโคตร ว่านเฝ้าอยู่เนี่ยมึง ไปจอยไปเอาสาดมานั่งกูก่อนสิไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดสาด ไปเฮ็ดสาด ไปจอยอยู่เด้อ ไปเฮ็ดได้
ไป
ยังบ่ไป
ตัว เพราะว่านอนเฝ้างัว น้องงัว ใช่แล้ว เราจะเอาหมอนมานำตัว
เอาก็บ่มีติดอยู่หีมัน
จักแล้ว
สิออกมาเอง
แล้วมันกินเบิดแล้วบ่
จักว่าว่า เฮ้ย แหง แหง เจ้าแหง
อันนี้มาดิ
โอ้ย ไอ้ตอมมา ได้ลูกชาย ได้ลูกสาว ได้ลูกสาวค่ะ โอ้ย นี่ละเจ้าที่ได้ราคาดีเพิ่นว่า
ชื่อหยังล่ะบาดนี้
จะว่าทำ
มานี่ มานี่ มานี่
เอ้า เอ้า โอ้ แต่ก็มันมีแนวอยู่อยู่หีมันอยู่ในเนาะ หรือบ่มีบ่ อีหวานมีบ่ คือหยัง
มีอยู่ อีนี่มันบ่ค่อยมี
บ่ มันเอาแล้วบ่
มันบ่ดิ้นบ่หยังว่าสิออกลูก มันยืนอยู่
บ่แม่น อันนั้นแม่ อันข้า อันน้องมันนั่นอยู่ อันปีมันแม่คือบ่มี มีบ่
ปีบ่มี บ่มี
บ่ทันได้
บ่เคยมีเสียบ่
พ่อใหญ่แหงแล้วก็เฝ้าอยู่
มันกินแล้วบ่
จังว่าว่า บ่น่ามันสิบ่
มันจดอยู่เรื่อง
เออ อาจารย์ อันก็ อันยอดอ้อย อันนั้นมัน
มันบ่กิน มันกินแต่ใบมัน
นี่มานี่
มันยังเนาะ มันนี่แหละสีอีสานซะที่ละบาด
พันธุ์ก็คล้ายกันอยู่ แต่ว่ารูปทรงบ่คือกัน
พันธุ์เดียว
มันนั่นหัวบักใหญ่ออกมา
เอ้า บ่เห็นบ่ เจ้าของแล้วว่า อันผู้มาสู เอ้า ทำไมหัวเล็กจังเลยยังว่าดิ มื้อแล้วมาจกเบิ่ง มันตัวน้อยเพิ่นว่า
ตัวไหน
อันเกษตรน่ะ ว่าบักนี่แหละ เออ ว่ามันสิมีอยู่บ่ล่ะลูก มันคือเป็นแต่บ่มีลูกแท้ ว่าซั่นเฮาว่า แล้วก็เลยเอาอันนั้นมาจก
เบ่ง มันเบ่ง
เบ่งน่อง เบ่งน่องออก มาพี่ มาพี่ ชาบู ชาบู มาพี่
บ่ เอาซั่นบ่
ชื่อชาบู เด็กกำลังออก กำลังออก เบ่ง อื้อ เบ่งหวาน เบ่ง เบ่งไฟ เบ่ง
ค่อยเบ่งดู ค่อยเบ่ง
เบ่งออกไว้ เบ่งน่องออก
หวานเข้ามา โอ้ย มันบ่เนาะ มันบ่
ชาบูนี่ ชาบู ชาบูน้อยมานี่
ไปไสละบาด ไปหาไผละบาด
ปุ่น ไปหลีปุ่น ไปหาไอ้ไสบ่
มันออกง่ายเด้อ มันหลาย มันออกง่ายง่ายอีหลี ทั้งมันโหนะ อุ้ย เขาไปหยังได้ทั้งบักหนุ่มสอง อีหวานสาม บักสาม สี่เปรี้ยว ห้าบักนี่
ห้าบักชาบู
ห้าบักหำหน่อยอยู่บ่บ่ล่ะ เอ้ย
อันนี้ชาบูบ่นี่
มัก มัก ถ้ามันมักซื่อมันสิมาเด้
ชาบูบ่นี่ ชาบู
เอาลงมา
เอาซื่อแบบทันสมัยนี่ล่ะ ชาบูชิ
ก็เป็นตาแซ่บแท้เขาสิว่านะ
มันสิออกอีหลีเลยนี่
เบ่งแล้วเมื่อกี้ เบ่งแล้วกำลังสิออก
มันสิออกลูกอีกบ่ มันสิเป็นแฝดบ่ ถ้าเป็นแฝดให้ดีแล้วเนาะบุ เนาะ อุเนาะ
ตัวเดียว งัวบ่ค่อยเป็นแฝดมันสิ
ห่วยออกได้ ลูกอ่อนอีก โอ้ย ต้องมาคืออันนั้นเด้ เฮ้ย ดื้อเด้นั่น อันตัวน้อย
ๆ ชาบูนั่นแหละ จังเลี้ยงง่าย
แต่มื้อเช้าแล่นโคมแม่
ออกง่ายพร้อม
แล่นโคมแม่ซุมื้อซุมื้อ อีหวานบ่ทนสิอันนั้น
บักมัน
เออ
ดื้อ
ดื้อ อิหยังลูกล่ะ เอ้ย เอ้ย มื้อวานอยู่ในท้อง มื้อนี้ยังก็ยังยะเลยเว้ย บอกล่ะ เดี๋ยวไปอยู่ในท้องเขาจังใดนั่น ระวังแต่มันสิจ
คือแม่
ก็สิออกสีคือแม่นำแน่ แดงนำแน่น่ะ
ถ้าบักสามบอก
บักแดงนี่ต้องแดงมาแต่น้อยเลย
แม่น บักหนุ่มมันขาวมาแต่น้อยเด้อ บักหนุ่ม
ไปกินนม ไปกินนม
ออกมาลุกขึ้นได้เลย กินนมโลดใส่แฮงบ่า เดี๋ยวอยู่บ่น้องงัวว่าซั่นบักห่านี่